เรียกได้ว่าถึงแม้จะลดสถานะจากแฟนกลายเป็นเพื่อนกัน ก็ยังวนเวียนอยู่ใกล้กันห่างๆแบบห่วงๆสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงหนุ่มนิกกี้ณฉัตรและนักแสดงสาวก้อยอรัชพรที่ตอนนี้ถึงแม้จะเลิกรากันไปนานแล้ว แต่แฟนๆก็เฝ้าจับตามองลุ้นว่าคู่นี้จะมีโอกาส return หรือเปล่าที่ต่างคนก็ต่างโสดในช่วงนี้ที่ก่อนหน้านี้ปรากฏภาพจาก Workpoint Studio ซีนหกฉากครับอาจารย์ ที่นิกกี้กอดและง้อก้อยกลางรายการ ที่ด้านแฟนๆก็จับสังเกต นี่มันนอกบทชัดๆ ทั้งกอดทั้งง้อ นิกกี้พูดเลยถึงก้อยจะร้ายกับฉัน แต่ฉันก็รักเธอ
ก้อยนะก้อยทำไมนะทำไมต่อให้เธอใจร้ายกับฉันฉันก็ยังรักเธอ
ที่ล่าสุดก้อยออกมาเปิดใจพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อนิกกี้ ยอมรับว่ายังคุยกับนิกกี้เป็นเพื่อนที่ยังสนิทกัน และเผยถึงซีนฉากกอดว่าเป็นเพียงแค่การคิดบทจากนิกกี้ที่มองว่าคนดูน่าจะชอบ นอกจากนั้นยังเผยเบื้องหลังของฉากนี้
นิกกี้ อ๋อค่ะ
แซวกันแบบว่าเหมือนเล่นนอกบทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เอออ๋อ ตามสไตล์เขาอยู่แล้ว คือหกฉากอ่ะ มันเป็นกึ่ง improvise อยู่แล้ว มันเป็นตลกเนาะ แล้วก็แค่รู้สึกว่า moment นั้นที่นิกกี้เขาเขารู้สึกว่าอันนี้ฮาแน่ คนในกองสนุกแน่แค่นั้นเลยค่ะ เราก้อยว่าก้อยกับพี่นิกกี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันมากพอก้อย chill
ก็คือถ้าเขาด้นสดมาบางทีก็คือตั้งรับไม่ทันอะไรอย่างงี้ป่ะ
บางทีก็มีแบบ มาทางไหนวะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเล่นเสร็จก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ปกติเพื่อนกัน ตอนนั้นถ่ายก็คือแบบ แค่ว่าเราอะคิดไม่ออกว่าเขาจะมาทางไหนคือเขาเป็นสายแบบชอบเล่นมุกเซอร์ไพรส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเล่นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เราก็ chill อะไม่ได้ซีเรียสอะไรแค่นั้นเอง
จบเนาะ
chill chill ค่อยแบบ
สองเรื่องจบเนาะ
ไม่มีอะไรเลย ใช่โสด โสดเหมือนเดิม โสดเหมือนเดิม